พี่เชื่อไหมว่า กังแม้แต่ตัวเดียวลิงกังที่ปีนต้นมะพร้าว
ประจวบคีรีขันธ์
แค่เอาลิงกัง
4 ตุลาคม 2568 ยินดีที่ได้รู้จัก
ผูกท้ายมอเตอร์ไซค์แต่เอาคนที่เลี้ยงกังนะจ๊ะพี่นะขี่รถวนเขาช่องกระจกพี่เชื่อไหมว่าลิงแม้แต่พันตัวก็ไม่ลงจาก ทำไมถึงไม่ลงจากเขาเพราะว่ากลิ่นสาบกังมันก็จะเตะจมูกลิงแล้วลิงมันก็จะคำรามร้องกันทั้งกลุ่มเลย มันก็จะไม่กล้าลงไปเพราะว่าทางจังหวัดเราเวลามีงานวัดงานประจำปีหรืองานอะไรก็แล้วแต่เราจะจ้างลิงกังมาเพราะว่าลิงกังแม้แต่ตัวหรือสอง
เหมือนเป็นกาดมาคุม
ใช่คุมได้ถึง10 วันเลยใช่อันนี้คือเรื่องจริงเลยจ้ะพี่
เหรอ พี่ผมว่าไปหาที่นั่งคุยดีกว่า พี่รู้เยอะจังเลยผมอยากฟังต่อ
เป็นไรฝากไรฝาก
ตกลงในนี้มีลิงไหมเนี่ย
ไม่มีจะมีว่าตัวเดียวแต่ไม่สามารถทำอะไรเราได้นะเพราะว่าจะเป็นหิ้งเจีย
ไหนอะตัวไหน อ๋อพี่เจีย
หิ้งเจียตัวนี้จะเป็นเจ้าพ่อลิง
พี่แม่เป็นครูสอนเด็กอนุบาลเด็กประถมได้เลยนะเนี่ยฟังเพลินเพลิน
เพลินจ้ะเพราะว่านี่เองนี่เล่านะลิงจนหลับเลยนะเอาพูดถึงนะ
เฮงเจีย
ข้างบนเราจะมีจุดสกายวอล์กด้วยนะจุดสกายวอล์กยืนได้นะจ๊ะเพราะว่ากระจกของเราจะไม่แตกเพราะมันยังไม่มีประวัติแตก
หวาดเสียว
ทางวัดเรามีโปรโมชั่นอยู่ถ้าใครตกไปทางวัดเราจะสวดให้ฟรีคืนแรก แซวเล่นนะอันนี้แซวเล่น แต่ว่าข้างบนนะข้างบนวิวโคตรสวยเลยอันนี้เรื่องจริงแล้วเดี๋ยวถ้าเกิดขึ้นมาแล้วคุณพี่ต้องพาทีมงานลงช่องกระจกมันจะได้มีตำนานช่องกระจกถ้าขึ้นมาแล้วอ่ะเดี๋ยวยอดไลค์จะได้พุ่งกระฉูดเลยเพราะว่าช่องกระจกเดี๋ยวจะอยู่ด้านบนเพราะว่าภูเขาลูกนี้เขาเรียกว่าภูเขาช่องกระจกคุณพี่ต้องลงให้ถึงช่องกระจกเพราะว่ามันจะมีจุดขายอยู่จุดหนึ่งเราต้องผ่านบันไดลิงบันไดลิงของเราจะมี41บันได
บนไหนอีกอะ ช่องไหน เป็นอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ใช่
เอาถ้าตกอ่ะ
ไม่ตกจ้ะพี่เพราะว่าตั้งแต่เราเปิดมาหรือว่าเราอยู่นี่มาไม่มีใครตกเลยเพราะบันไดลิงของเราอ่ะมันจะเอนคล้ายๆเป็นท้องเรือเพราะจังหวัดเรามันอยู่ติดกับทะเลแล้วก็เราจะสร้างบันไดลิงแบบเอนแล้วถ้าเกิดพี่หันหลังลงใช่ไหมมันจะสมดุลกับร่างกายเรามาก
แล้วไม่เจอลิง
ลิงไม่มีเพราะว่าลิงของเราจะขึ้น5:30 นลิงที่นี่จะตรงต่อเวลามากอันนี้คือเรื่องจริงนะเพราะว่าลิงช่องกระจกจะขึ้นตรงช่องกระจก5:30 นถึง6 โมงเย็น
นี่ไงเด็กๆมาฟังแล้วมาฟังแล้วเด็กเทคนิคแล้ว นี่เด็กเทคนิคปีหนึ่ง โอ้โหนี่เขาเอาน้ำมาให้พี่กันนะเนี่ยน้องๆนี่พี่เมฆพี่เมฆดูแลที่นี่อ่ะทักทายพี่เมฆเคยเจอไหมเนี่ย
เคยเจอใช่ไหม อ๋ออันนี้ปีหนึ่งเหรอ
รู้ไหมลิงที่นี่มีกี่ฝูง
ปีหนึ่ง ใช่
เออมีกี่ฝูงพี่
ลิงที่นี่จะมี4 ฝูง
เอาละ
อย่างอาทิตย์ถ้าเกิดว่าเราเองเราเดินขึ้นมาลิงก็จะมี4
มันละมันละ
ฝูง